ครับตัวเล็กนี่คือแม่ปูท้องนะ นี่คือแม่ปูท้องนะครับเห็นไหมเนี่ยเวลาเรารื้อบ่อทุกครั้งเนี่ยนะครับมันจะสิ่งที่มันจะเจอก็คือมันจะเจอผลกระทบนะครับ แบบนี้นะถ้าเรารื้อบ่อนะครับ ทุกครั้งเราจะเจอเนี่ยนะครับเนี่ยเราจะเจอแม่ปูท้องนะครับเพราะฉะนั้นเราจะหลีกเลี่ยงนะครับถ้าคือขอบคุณครับคุณหนิงนิ่งหน่องนะขอบคุณมากครับนะถ้าเราจะรื้อบ่อเนี่ยผมต้องบอกว่านะถ้าเราจะรื้อบ่อเราจะจับเนี่ยเราจะหลีกเลี่ยงในการรื้อบ่อเพราะว่ามันจะเจอนะครับพวกแม่ปูท้องแม่ปูไข่นะครับเนี่ยอันนี้นะแต่ถ้าเราจะต้องจับนะครับจำเป็นแล้วครับเราก็ต้อง นะจำเป็นต้องรื้อนะครับจำเป็นต้องแยกเขาออกมานะครับทำการฟัก นะครับแม่ปูนะอ่า สวัสดีนะครับทุกคนนะครับสวัสดีนะครับนะครับมาแล้วนะครับเข้ามาทักทายกันนะทุกคนนะ นี่นะครับเข้ามาทักทายกันนะครับนี่ปูนาน้ำใสนะครับสะอาดสะอาดนะครับแบบนี้นะนี่ เห็นไหมอุปกรณ์นะครับนี่วันนี้พอดีผมเอากระเบื้องออกนะครับแล้วผมก็อ่าเหลือแต่ตัวปูเนี่ยนะครับเรากำลังจะจับตัวปูแล้วก็จะคัดไซส์กันจะจับเนี่ยทำให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นตัวปูทั้งหมดเลยนะครับ อายุนะครับถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงนะไซส์ที่เราจะเลี้ยงเนี่ยก็อายุนี้นะครับก็ประมาณสัก สี่ถึงห้าเดือนนะครับเราก็จะเริ่มจับแล้วเริ่มคัดไซส์กันแล้วล่ะ นะครับสี่ถึงห้าเดือนนะครับนี่ตัวมันก็จะไซส์ใหญ่นะครับไซส์นี้แหละนะครับเราก็เริ่มจับเริ่มคัดไซส์กัน อ่านะครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับสวัสดีนะครับ ปูตัวเล็กตัวน้อยนะครับอันนี้ นะครับเข้ามาเรียนรู้นะครับทุกคนนะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาทักทายกันนะครับ อ่านะครับสอบถามได้เลยนะท่านที่สนใจนะครับสอบถามได้เลยนะครับอันนี้ผมก็พานะครับเพื่อนๆมาดูนะครับนี่ปูนานะครับก่อนที่เราจะจับนะครับก็จะประมาณนี้ นะ นี่นะครับ นี่คือในบ่อในบ้านผมเนี่ยผมจะทำเป็นบ่อนะครับบ่อที่แนะนำนะครับก็คือขนาดกระชังนะครับสองคูณสามนะครับใครที่คิดจะเริ่มต้นใครที่คิดอยากจะเลี้ยงเนี่ยนะ อ่านะครับเริ่มต้นนะครับโดยการหาบ่อหาพื้นที่ให้ได้ก่อนนะครับหาบ่อหาพื้นที่ให้ได้ก่อนนะครับถ้าเรามีบ่อเรามีพื้นที่แล้วนะครับเราถึงจะเริ่มต้นนะครับที่จะที่จะเริ่มเลี้ยงได้นะครับแล้วก็การลงทุนนะครับใหญ่ๆเลยนะครับก็คือเรื่องตัวบ่อนะบ่อปูนะครับที่ใช้สำหรับในการเลี้ยงปูนานะครับระบบน้ำใสเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะบ่อที่ดีเลยนะเอาที่ว่าที่บ่อที่ดีและคุ้มค่าคุ้มทุนนะครับบ่อที่แข็งแรงนะครับทนทานนะครับนานที่สุดนะครับก็คือจะเป็นบ่อปูนทุกคน มันคือบ่อปูนนั่นเองนะครับนี่นะถ้าใครมีทุนนะครับสามารถทำได้คือบนบ่อปูนเลยนะครับจะดีกว่า นะบ่อปูนนี่นะครับจะแข็งแรงทนทานนะครับแต่เอ่อมันจะต้องใช้ทุนนะครับสูงหน่อยนะครับบ่อปูนนะครับมันจะต้องใช้ทุนสูงหน่อยนะถ้าเรา มีทุนนะครับมีทุนมีแรงนะครับมีช่างนะครับเราก็สามารถทำเป็นบ่อบ่อปูนได้เลยนะครับ เธอเธอคือที่หนึ่งนะครับสวัสดีครับสนใจเลี้ยงนะครับได้ครับผมนะคืออันนี้นะครับเพื่อนๆนะใครที่เข้ามาใหม่ๆนะผมมาแนะนำนะครับนะเทคนิคนะครับประสบการณ์เรื่องของการเลี้ยงนะครับแบบอุไรยานะการทำฟาร์มปูนา นะครับเพื่อนๆนะนี่คือการทำฟาร์มปูนานะครับแบบนี้นะเป็นปูนาน้ำใสนะถ้าใครที่สนใจนะครับก็ เข้ามาทักทายพูดคุยได้นะอุไรยานะครับยินดีแนะนำให้นะครับเพื่อนๆนะใครที่สนใจนะครับอยากจะทำฟาร์มอยากจะศึกษาอยากทักทายนะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับจิ้มไปที่นะครับช่องทางติดต่อนะไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับกดติดตามนะครับแล้วก็ส่งข้อความส่งรูปพื้นที่นะรูปขนาดนะครับตัวนะครับเราจะวางบ่อวางพื้นที่อะไรนะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะอ่ะส่งมาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมนะครับตอบให้นะจะทยอยตอบให้นะครับ นะเลี้ยงได้เหรือพี่ครับอ่าลองดูนะครับหกปีนะเราเลี้ยงมานะครับตอนนี้นะครับผมอุไรยานะครับทำฟาร์มปูมานะครับหกปีแล้วนะ นี่นะครับ เราทำฟาร์มปูนานะครับมาหกปีแล้วนะครับทุกคน อ่านะครับยินดีนะครับทุกคนนะ นะครับเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาทักทายกันนะครับทุกคนนะอ่าเพราะนั้นผมเชื่อว่าหลายคนนะครับยังไม่เคยเห็นนะครับว่าวิธีการเลี้ยงนะครับเขาทำยังไงนะครับคุณอิงออนสวัสดีครับผม อ่าเข้ามาทักทายกันนะครับทุกคนนะเพื่อนๆนะใครอยากได้ประสบการณ์อยากได้ความรู้นะครับเพื่อนๆนะกดติดตามอุไรยาไว้ก่อนนะอ่ากดติดตามอุไรยาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาแบ่งปันให้ความรู้กันนะครับคือการเลี้ยงนะครับพ่อแม่พันธุ์เนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องทำก็คือทุกคนจะต้องมีบ่อก่อนปูนานะครับมันจะอยู่ได้นะครับก็คือมันต้องมีน้ำสถานที่คือเป็นบ่อกักเก็บน้ำแล้วก็บ่อนั้นเนี่ยนะครับจะต้องถ่ายน้ำได้สะดวกได้ง่ายเพราะว่า อ่าหัวใจสำคัญนะครับในการเลี้ยงปูนาเนี่ย นะครับก็คือน้ำนะครับที่สะอาดทุกคนน้ำที่สะอาดนะครับถ้าน้ำไม่สะอาดเนี่ยครับมันอยู่ไม่ได้นะครับแล้วก็จะเป็นที่มานะครับของอ่าปูไม่แข็งแรงนะครับ คุณอนันต์สวัสดีครับผมคุณอ้วนนะขอบคุณนะครับที่แชร์ไลฟ์ผมนะคุณโด่งบินได้นะครับพอขายได้นะครับอยู่ใช่ไหมโอ้ขายดีครับนะผมจะบอกกับเพื่อนๆนะนะผมจะบอกกับเพื่อนๆนะครับทุกคนนะคนที่เริ่มต้นในการเลี้ยงใหม่เนี่ยนะครับก็คือจะกังวลว่าเอ๊ะเราเลี้ยงแล้วแล้วครับเราจะขายที่ไหนนะครับแต่ถามว่าผมนะตอนนี้นะตอนนี้นะครับของผมเองเนี่ยนะครับผมก็ห่วงกังวลว่าผมจะเอาปูที่ไหนนะครับมาแปรรูปแล้วก็มาขายนะเพราะตอนนี้คนที่สนใจนะครับทักทายเข้ามานะครับผมก็ไม่สามารถนะครับที่จะให้ปูนานะครับกับเขาได้นะครับผมไม่สามารถที่จะให้กับเขาได้เพราะว่าปูนาที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับมันไม่เพียงพอ นะครับมันไม่เพียงพอเดี๋ยวเดินดูให้หน่อย นะมันไม่เพียงพอนะครับเพื่อนๆนะจึงมาบอกนะครับวิธีการแนะนำว่าเอ้ยเพื่อนๆนะถ้าใครที่มีพื้นที่ใครมีเวลานะครับแล้วสนใจนะครับลองทำนะครับลองทำแบบนี้ที่ผมแนะนำให้นะครับแบบนี้เพื่อนๆลองทำนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับจะได้ มีอาชีพนะครับอีกหนึ่งอย่างนะเลี้ยงแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะจำหน่ายที่ไหนหรือจะยังไงเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะนี่นะครับมาจำหน่ายนะครับมาคืนนะครับนะขายนะครับให้กับอุไรยาเขาได้นะอ่านะครับเราสอนเลี้ยงให้นะครับไม่ได้มีอะไรนะครับผูกมัดอะไรกันนะนี่สอนให้แนะนำให้นะครับแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ไปทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับทุกวันนี้นะครับอาชีพเดียวนะอยู่ไม่ได้นะคุณสมทรงนะครับสิบอ่าสวัสดีนะครับผมนะสวัสดีทั้งเพื่อนใหม่นะครับเพื่อนเก่าด้วยนะครับทุกคนเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมพยายามอ่านคอมเมนต์นิดนึงนะใครที่เข้ามาแล้วนะครับสอบถามได้นะครับ พี่เปิ้ลนะครับคุณธนกิจสวัสดีครับคุณเบียร์นะครับคุณอาทิตย์นะครับคุณโด่งบินได้ขอบคุณนะครับกับของขวัญนะกับกุหลาบนะขอบคุณนะครับอ่า นะครับพี่เปิ้ลนะครับสวัสดีครับผมนี่นะครับนะหลายคนนะครับเพิ่งเปิดมาเจอนะครับจะได้เห็นนะครับเปิดมุมมองนะครับว่าไอ้ปูนานะครับเราเลี้ยงได้เราทำอะไรยังไงนะครับนี่คือเป็นมุมมองนะคือเวลาเราเลี้ยงปูเนี่ยนะครับต้องบอกเขาเข้าใจอย่างนี้ว่าปูนะครับมันจะมีช่วงอายุช่วงเวลาของมันนะครับเราจะขายนะครับตามไซส์นะเราจะขายตามไซส์ตามขนาดนะครับเมื่อก่อนนะครับเราก็จะขายเป็นกิโล นะครับเมื่อก่อนนะเราก็จะขายเป็นกิโลนะครับเป็นกิโลนะครับก็คือเหมาเหมาเนี่ยนะครับมันจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่ปัจจุบันนะครับก็ มีการพัฒนานะครับผมก็คิดว่าเออเราจะขายยังไงเนี่ยเพื่อให้มันมีมูลค่าขึ้นนะครับไข่ไก่นะครับไข่ไก่ไข่เป็ดอ่ะไข่ไก่เนี่ยนะครับมันยังมีเบอร์เลยนะครับใหญ่สุดไหมเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับลดทอนไปกุ้งนะครับที่เรากินนะครับตามท้องตลาดเห็นไหมมันจะมีกุ้งเล็กกุ้งใหญ่กุ้งแยกประเภทเพราะฉะนั้นปูนานะตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับเราสามารถแยกตามกลุ่มคนที่ต้องการได้นะครับเนี่ยปูนะครับเวลาจำหน่ายนะครับไซส์นะครับอย่างนี้นะเราเราคัดไซส์เนี่ยนะอย่างวิธีการที่หนึ่งนะคนที่จะเลี้ยงนะครับรู้ก่อนนะว่าเขาจะขายยังไงวิธีการที่หนึ่งคือถ้าเราจะขายเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับพ่อแม่พันธุ์เนี่ยอ่าเราก็จะขายเป็นคู่นะขายเป็นคู่นะหรือว่าจะขายเป็นตัวก็แล้วแต่นะตามที่เราตกลงตามที่เราโอเคนะครับการเอ่ออุรยานะครับเราจะขายเป็นคู่นะครับก็คือมีคู่เล็กคู่กลางคู่ใหญ่นะครับนี่คือตัวที่เราจะขายนะครับจะมีจะมีคู่เล็กคู่กลางคู่ใหญ่นะครับที่เราจะขายคู่เล็กนะครับก็ไซส์เป็นปูนะครับประมาณสักห้าเดือนนะครับสี่เซน นะไซส์นี้นะครับประมาณสักสี่เซนนะครับแล้วก็นะครับก็จะเป็นคู่ใหญ่คู่ใหญ่เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นไซส์ประมาณสักสี่เซนครึ่ง นะครับสี่เซนครึ่งแล้วก็เป็นตัวใหญ่สุดเลยนะครับประมาณสี่ถึงห้าเซนนะตัวขนาดต่างต่างกันตรงไหนนะครับตัวเล็กนะครับให้ลูกน้อยนะครับตัวใหญ่ก็จะให้ลูกเยอะเท่านั้นเอง นะครับอ่านะครับสวัสดีทุกท่านนะสวัสดีทุกท่านนะครับ นะครับเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาทักทายกันนะทุกคนนะครับเข้ามาแล้วเข้ามาทักทายกันนะ นะครับเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาทักทายกันนะครับ อ่านะครับใครที่สนใจนะครับกดติดตามอุรยาไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะกดติดตามอุรยาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ อ่านะครับสงสัยนะครับตรงไหนนะครับก็ทักทายนะครับสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้เรารื้อบ่อนะครับวันนี้เราจะรื้อบ่อนะครับเราจะรื้อบ่อแล้วเราก็จะมีการปรับ อ่ะตรงนี้นะครับหนึ่งอย่างนะครับให้เพื่อนดูนะบริเวณนะครับที่เป็นตรงมุมนะสำหรับใครที่ทำบ่ออยู่นะครับเห็นไหมบริเวณที่เป็นตรงมุมนะครับรอยต่อของกระชังนะครับที่มีการพับเนี่ยมันจะเป็นจุดอ่อนนะครับที่ปูนาเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะไต่นะครับสามารถที่จะหนีได้นี่นะครับคือจุดหลักๆเลยนะครับที่เราจะต้องทำตัวป้องกันนะ ที่ตั้งนะครับเป็นขวดซ้ายมือนะครับคืออะไรคือผลิตภัณฑ์นะครับคุณโด่งบินได้นะ คือปูนาเนี่ย นะครับจะบอกกับเพื่อนๆอย่างนี้นะครับหลายคนนะครับที่เข้ามาใหม่ๆนะปูนานะครับแต่ถ้าเราขายเป็นตัวขายเป็นปูกิโลนะครับปูสดแต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าปัจจุบันนะครับที่ได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับก็คือการแปรรูปนะเอาปูนานะครับมาต้มสุกนะครับแบบนี้นะแล้วก็ทำเป็นน้ำปูร้านะครับแบบนี้นะเราสามารถจำหน่ายนะครับได้ทั้งในประเทศและก็นอกประเทศเลยนะครับ นี่นะเราสามารถจำหน่ายได้นะครับอันนี้เป็นสูตรก็คือการเอาน้ำปูเนี่ยนะครับมาต้มนะเอาปูเนี่ยนะครับมาต้มต้มให้ได้น้ำปู นะครับ นะต้มนะครับให้ได้น้ำปูนะครับที่ที่ที่สุกแล้วนะครับ แล้วเราก็เอาปลาร้านะครับมาต้มแล้วก็มาใส่สัดส่วนนะครับที่มันพอดี เพราะนั้นน้ำปูร้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีส่วนผสมของปูนะครับน้ำปลาร้าด้วยนะครับแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่แรงนะทุกคนนะกลิ่นมันจะไม่แรงอ่าถ้าใครอยากชิมนะครับใครอยากชิมใครอยากลิ้มรสนะครับใครอยากสนับสนุนนะเพื่อนๆนะกดไปที่โปรไฟล์นะครับแล้วก็ไปสู่ที่เคสนะครับ ที่โชว์เคสสินค้าหรือว่าร้านค้าได้นะครับอันนี้คือมาดูนะครับเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะครับได้ดูว่าปัจจุบันนะครับปูนานะครับที่เราเลี้ยงและเราจำหน่ายเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ขายแค่เป็นตัวขายเป็นสดนะสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือปูนานะครับเรามีการพัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับนะครับให้ตรงกับตลาดที่ต้องการนะครับใครที่อยากจะได้ตัวเมียอย่างเดียวนะครับก็ราคาพิเศษใครได้เป็นปูค่าไซส์นะครับกับโลสองร้อยนะครับปูนาพิเศษอ่ะอย่างเช่นบางคนบอกชอบตัวเมียนะเพราะตัวเมียมันมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็ชอบตัวเมียก็ได้นะครับโลละสองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับได้อันนี้คือเราคัดให้ นะแต่ตอนนี้นะครับปัญหาของผมคือนะครับปูนะครับที่เลี้ยงอยู่นะครับนะครับที่ที่ใช้อยู่นะครับเพื่อนๆนะมันมีไม่เพียงพอนะครับกับความต้องการนะครับเพราะเราทั้งเลี้ยงด้วยและเราก็ทั้งแปรรูปด้วยนะครับมันจะมีไม่เพียงพอ อ่านะครับ จะเลี้ยงนะครับแต่ศึกษาก่อนนะครับท่านอะไรพลตำรวจโทใช่ไหมคุณถาวรนะครับนะได้ครับเนี่ยเนี่ยในช่วงของวัยเกษียณนะครับโดยเฉพาะนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับนะที่ทำงานนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทนะครับเป็นเอกชนนะครับหรือเป็นข้าราชการนะครับเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับเราต้องมีการเกษียณอยู่แล้วนะครับทีนี้เกษียณนะครับเราจะกลับมาอยู่บ้านเนี่ยเราจะมาทำอะไรอ่านะครับเกษียณแล้วนะครับเราจะมาทำอะไรนะครับเราจะมาอยู่บ้านเนี่ยเราจะมาทำอะไร นะครับตรงช่วงช่วงช่วงจังหวะชีวิตนี้นะอ่าแต่อันนี้ที่ผมวางรากฐานวางไว้ทำนะครับก็คือ เราสามารถนะครับทำอาชีพนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่คนสามารถเข้ามาหาเราเป็นอาชีพที่สามารถเข้าถึงได้ทุกคนและก็เป็นอาชีพที่เราสามารถทำอยู่กับบ้านได้ทำอยู่กับครอบครัวได้ใช้คนไม่เยอะนี่เราสามารถทำเองได้นะครับ น้องปีนขึ้นไปแล้วพี่นะครับเอาลงมา <laughs> นะครับอ่า นี่ครับเขาก็จะหนีอย่างนี้นะนี่นะครับก็จะบอกว่าเนี่ยเนี่ยครับคือเส้นทางนะครับเนี่ยเวลาทองคางเนี่ยเขาก็จะหนีแบบนี้แหละถ้าเป็นช่วงฝนตกนะเพื่อนๆนะเนี่ยตรงหัวมุมของกระชังเนี่ยเขาก็จะไปทีนี้กระชังของเราเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นไหมบ่อผ้าใบเนี่ยนะครับอันนี้ใช้เวลา บ่อนี้ใช้นะครับอายุมันเนี่ยครับสองปีกว่าแล้ว เนี่ยสองปีกว่านะครับเราก็จะเรียนรู้ว่าปูนานะครับมันมันหนียังไงมันทำยังไงมันอยู่ยังไงนะครับเห็นไหมนะครับนี่คือเป็นเป็นเป็นวิธีการนะครับที่เราสามารถที่จะศึกษาที่เราจะเรียนรู้นะครับกับปูนาได้ นะครับ อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะอ่านะครับใครที่สนใจนะครับก็เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับอุไรยาฟาร์มปูนานะครับเราก็จะสอนนะครับเรื่องการเลี้ยงปูนาให้แบ่งปันนะครับเทคนิคต่างๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะท่านใดที่สนใจนะครับก็เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ได้เลย นี่นะอ่าสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับนะมีใครเข้ามาครั้งแรกไหมครับเพื่อนๆนะใครเข้ามาครั้งแรกไหมครับนะใครเพิ่งเปิดมาเจออุไรยานะครับครั้งแรก